อันดับแรกคือ ในการบวชในคราวนี้ซึ่งในเวลาจำกัดช่วงสั้นเหลือเกินเนี่ย แต่ละรูปจะต้องเห็นความบริสุทธิ์ภายใน เพราะว่า เรามันมีเวลาน้อยการที่จะเรียนรู้อะไรในทางพุทธศาสนา ให้มันได้อะไรเยอะๆมันคงจะยาก แต่ว่าเอาได้แบบ เอาแบบหัวเชื้อ ก็คือการบำเพ็ญสมณธรรม และกับการสอบพระแท้ นี่นะจ๊ะ ศึกษาตำรับตำรับพระแท้แล้วก็สอบร่วมกัน แล้วก็ลงมือปฏิบัติธรรมเห็นดวงใสองค์พระใสๆ พอเป็นพื้นฐานในการบวชยาวในคราวหน้า และถ้าหากว่ากองพันและกองพลนี่นะจ๊ะ เห็นอย่างนี้แล้ว และมีหัวใจดวงเดียวกัน นี่นะจ๊ะ เป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียวนี่นะจ๊ะคิดเหมือนกันพูดเหมือนกันทำเหมือนกันเนี่ยอยากเห็นพระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรือง ในยุคของเราที่เรายังมีชีวิตอยู่ และจะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะสว่างไสวคงอยู่คู่โลกนี้ตลอดไป นี่นะจ๊ะ ออกไปทำหน้าที่ เชิญชวนคนมาบวชเพราะรุ่นนี้นะจ๊ะทั้งกองพันกองพลนี่ทั้งบวชเองด้วยและไปชวนคนมาบวชด้วย นี่เลยจ้ะนี่เป็นสิ่งที่น่ามหัศจรรย์และก็น่าชื่นใจไม่น่าล่ะครูใหญ่แปลกใจเอ๊ะทำไม เส้นผมบนศีรษะครูใหญ่เนี่ยมันอเลิศตื่นตัวจนกระทั่งณเวลานี้เลย เออ มันแปลกดีมัน มัน ซูซูซ่าซ่าน่ะ เออซูซ่า แปลกดีจังเลย มันมันวิ่งวิ่งวิ่งอย่างเงี้ยเออ เส้นผมมันวิ่งวิ่งวิ่ง นี่เนาะ โอ้ ถ้ากองพันกองพลวิ่งวิ่งด้วยนะอ้าวอะไรจะเกิดขึ้น แสนปลื้มเลยแหละณช่วงที่ผ่านมานี่เราพันปลื้มกับหมื่นปลื้ม เราจะต้องขยับต่อไป เป้าของเราต้องขยับไปต้องแสนปลื้มเออนี่นะจ๊ะ ซึ่งในครั้งนี้พระพระเถรานุเถระทุกรูปต่างพูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่า ได้ครองอังสะกันเนี่ยเฉลี่ยประมาณเกือบพันรูปสาธุ ยังไม่ทันเมื่อยเลยก็หมดแล้วอ่าอ่าไม่มีปัญหาเดี๋ยวคราวหน้า และทุกรูปยังได้กล่าวถึงความปลื้มปิติยินดีกับการบวชหมื่นกว่ารูปที่ไม่เคยเกิดขึ้นในโลกเลยสาธุโอในระยะ สองพัน กว่าปีที่ผ่านมา นี่จ้ะ หลังจากหมด ศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก่อนเลื่อยไปเลย แปลว่ายาวนานมาก ก็ตั้งถึงณบัดนี้ที่ครั้งเดียว และนี่พระมหาเถรานุเถระที่ทุกรูปที่คล้องนี่นะ ไม่ธรรมดาหรอกอืม คล้องปึ๊ก คล้องถึงกายข้างในเลยอ้าว อันนี้มหัศจรรย์นะ เออนี่ อันก็ดีเหมือนกัน สมัยพระเดชคุณหลวงปู่ท่านยังมีชีวิตอยู่เนาะ หลวงเป่งเนี่ยตอนนั้นท่านเป็น พระราชมั้ง เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราช ถ้าจำไม่ผิดนะ หลวงเป่งก็ทำไปทำ ผ้าเช็ดหน้านะ แล้วก็มีรูปพระเดชคุณหลวงปู่ มีลายเซ็นท่าน เอามาเป็นตั้งเลยเนาะ แล้วก็ ท่านกำลังฉันอยู่ฉันเพล ก็ไป เอาเอาตั้งมาเลยเลย มาเช็ดหน้า ไปกราบเรียนท่านให้ทราบ ว่า เดชพระคุณหลวงพ่อครับ เนี่ยบรรเลื่อนสมณศักดิ์ ในคราวนี้เนี่ยผมได้เตรียมผ้าเช็ดหน้ามาเยอะแยะเลย เพื่อพระเดชคุณหลวงพ่อได้ ได้ ได้เสกหรือได้อะไรต่างๆนี่นะจ๊ะ แล้วก็ จะได้นำไปแจกให้กับสาธุชนที่เข้ามา ร่วมถวายมุทิตาสักการะ ท่านก็ฉันไปก็อื้อฉันก็อื้ออื้ออื้อไปอย่างนี้นะ อือ แล้วก็ท่านก็บอกเอง เองเอางี้สิ มันต้องเป่าทีเดียวทะลุพรวดถึงข้างล่างเลยเออติดทุกผืนนี่นะ แล้วลุงเป่งไปเล่าให้ครูผู้ใหญ่ฟังนะ หลังจาก คือหลังจากนั้นคือท่านไม่เชื่อนะนึกไม่ออกก็หลวงปู่กำลังฉันอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็พูดกันนะ เลยไม่ได้สนใจเก็บไว้สักผืนหนึ่ง แจกเขาหมดเลย ปรากฏว่ามีหนึ่งในในหลายคนที่ได้รับผ้าแจกเนี่ย เขาก็ไปทดลองทดสอบ นะ เอาปืนยิงนะ กระสุนหมดอารมณ์ออกจากปากบอกเออ แม้แต่ตกปากบอกก็ไม่มี เออหมดอารมณ์ออก นี่นะ แต่ลงเปงก็ไม่ได้ เพราะแจกไม่หมด เพราะฟังไม่เข้าใจเนี่ย มาเป่าทีเดียวพรวดหมด ทุกอันงี้นะเออ แล้วยังมาเล่าให้ครูผู้ใหญ่ฟังนะ บอก ผมเลยไม่ได้สักผืนเลย เพราะว่า ท่านศักดิ์สิทธิ์เกินไปเออ บอกมันมันเป็นยังไงลุงเปล่งมันเป็นยังไงศักดิ์สิทธิ์เกินไปเนี่ย ก็ที่ผ่านมาเห็นก็เวลา จะให้ศักดิ์สิทธิ์ก็จะต้องลงเขียนยันสูตรอะไร แล้วเสกเขียนอะไรต่าง นี่ไม่ทำอะไรสักอย่างฉันอย่างเดียว แล้วก็บอกทีเดียวทะลุพรวด แล้วอย่างนี้ผมจะเก็บไว้ทำไม อะไรก็ไม่ทำสักอย่างหนึ่ง และแถมบอกงี้ด้วยนะฉันไปพอฉันยังไม่เสร็จเลยท่านก็บอกว่าเออเสร็จเรียบร้อยแป่งเอาไปเอาไปแจกเขาเลยเออ ฉันยังไม่เสร็จเลยเนี่ยไม่เห็นตั้งเขียนอลงอักขระอะไรเลย หรือเสกหรือสวดอะไรเนี่ยเห็นแต่ฉันอย่างเดียว แล้วก็ตอนสุดท้ายบอกเปล่งเสร็จแล้วเอาไปแจกเขาเลย แจกสะบั้นแหลกเลย เลยไม่เก็บไปสักผืนหนึ่งเออ แล้วก็มาบ่นแม่
แม่ เสียดายจัง แม่ เสียดายจัง แม่ เสียดายจัง เฮ้ย เสียดายเสียดายเสียดายจัง
อืม หลวงปู่บางองค์นี่เก่งจริงๆนะ ท่านเรียนวิชาวิทยาธรมานะแต่จำ หลวงพ่อเดิม นครสวรรค์นี่ เขามาเป็นตั้งเลยนะ ท่านเอามือหรือ หรือไม่ใช่มือก็ไม่ทราบนะ <laughs> จุ่มสีแดงเนี่ยนะ พระเจ้าหน้าเป็นตั้งเลยนะ ปึ๊กพิมพ์ทีเดียวนะปึ๊กติดทุกผืนเลยอ้าว จ้า ถ้าจำชื่อโอ้ไม่ทราบจำชื่อไม่ได้จริงๆมันนานแล้วเพราะคนว่าใหญ่เท่าแล้ว เพิ่งอายุสิบหกเนี่ย นี่นะ <laughs> นี่นี่นะจ๊ะ เออนี่นี่ ที่เขาเรียนวิชาวิทยาธรจริงๆนี่นะ เขาเสกแผ่นทอง แผ่นทองทำณ ณกะโหลกทอง เออ นี่นะ เขาไม่ได้ไปเอามือไปแปะติดอย่างนี้เลยนะ ก็ถือแผ่นทองมาเนี่ย แล้วก็ ผู้ที่มาติดนี่เป็นผู้หญิงเนี่ย แล้วตั้งครรภ์มาเนี่ย ท่านก็ถือ พุ่ง ปึ๊กไปติดศีรษะ เออ ของโยมผู้หญิงเนี่ยนะ แล้วพอคลอดลูกมาติดที่กลางกะโหลกศีรษะลูกโอ้ ทองเปลวติด เหลืองอลามเลยเออทีนี้ถ้าเราคล้องอังสะ จึกอ้าวเนี่ยต้องได้ทุกรูปเลยแหละเออโอ้ไม่น่าละขนหัวลุกเลยเลย